ความเข้าใจผิดระหว่างคู่สัญญาในเรื่องของเงื่อนไข นะคะ ข้อนี้นะคะอาจสร้างปัญหาให้ดีลการปิดการขายเนี่ยถูกยกเลิกไปก็ได้นะคะ ทางที่ดีเรามาทำความเข้าใจกับประเด็นนี้กันด้วยกันพร้อมๆกันดีกว่าค่ะนะคะ ข้อแรกนะคะ การไม่เข้าใจตรงกันในเรื่องของรายละเอียดของสัญญานะคะ เช่นการพูดคุยกันด้วยวาจานะคะ ผู้ขายคิดว่าผู้ซื้อจะออกค่าธรรมเนียมโอน อย่างเงี้ย อันนี้ถือเป็นประเด็นหนึ่งนะ อ่า ทางที่ดีนะ เราต้องระบุให้ละเอียดค่ะ หรือในกรณีผู้ซื้อเข้าใจว่าราคานี้คือรวมเฟอร์นิเจอร์หมดแล้ว แต่จริงๆแล้วผู้ขายเนี่ยตั้งใจจะขายเฉพาะตัวบ้านหรือเปล่านะคะ เมื่อถึงวันโอนความไม่ชัดเจนเหล่านี้เกิดขึ้น ก็อาจจะเกิดความโต้แย้ง ความไม่พอใจและบางครั้งอาจจะถึงขั้นฟ้องร้องกันได้นะคะ มาดูวิธีป้องกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ก่อนลงนามในสัญญานะคะ ควรทำเอกสารให้ละเอียดชัดเจนทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาซื้อขายสุทธิหลังหักค่าธรรมเนียม อ่า ระบุขนาดนี้เลยนะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ใครเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการโอน อ่า ระบุนะ ในการโอน อ่า หรือค่าภาษี ต่างๆ ค่าธรรมเนียมอะไรแบบเนี้ยต้องระบุลงไปเลยนะคะ แล้วก็สิ่งของหรือทรัพย์สินที่รวมอยู่ในการขายมีอะไรบ้างนะคะ บางครั้งเราอาจจะขายพร้อมแอร์ แต่เราไม่ให้ โซฟานี้นะ เพราะมันเป็นของรักของห่วงเราอะไรแบบนี้นะคะ ระยะเวลาในการโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ควรระบุนะคะ หรืออาจจะไม่ระบุเป็นวันที่แน่นอน อาจจะเป็นช่วงเวลาหรือช่วงเดือนก็ได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เงื่อนไข การเลื่อนหรือยกเลิกดีลต้องระบุไว้ด้วยนะ ว่าเลื่อนได้กี่ครั้ง ด้วยเหตุผลอะไรที่ได้หรือไม่ได้นะคะ ควรละเอียดนิดนึงล่ะนะคะ ผลกระทบเมื่อเกิดความเข้าใจผิดค่ะ เมื่อคู่สัญญามีความเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ การสื่อสารก็อาจจะติดขัดนะ ความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะหายไปค่ะ ผู้ซื้อบางรายอาจชะลอการโอน หรือถอนตัวไปซื้อที่อื่นแทนก็ได้นะคะ ขณะที่ผู้ขายก็เสียเวลา เสียโอกาส และบางครั้งยังต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของการฟ้องร้องหรือปรับแก้สัญญาใหม่ด้วยนะคะ ทางออกนะคะ ให้ใช้ระบบการขายที่มีขั้นตอนชัดเจนนะคะ และการเตรียมเอกสารให้ครบถ้วน แสดงข้อมูลอย่างโปร่งใสและเงื่อนไขการซื้อขายที่ชัดเจน จะช่วยลดความเข้าใจผิดลงได้มากทีเดียวค่ะ สรุปเลยนะคะ ความเข้าใจผิดระหว่างคู่สัญญา มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปค่ะ เพราะอาจทำให้บ้านที่เกือบขายได้ต้องหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายนะคะ เคล็ดลับก็คือนะคะ ความชัดเจนในทุกเงื่อนไขนั่นเองค่ะ ทำให้มันชัดเจนและโปร่งใสที่สุดนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ตกลงทำสัญญากันค่ะ